สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม เจอกันที่สาขา4ครับผมผมพิทักษ์วีรัมย์คนเดิมครับวันนี้มาอัปเดตสินค้าที่หน้าร้านมาพร้อมกับเจ๊เหมือนเดิมครับ เจ๊หฤทัยแล้วก็น้องจอยนะครับวันนี้จัดโปรลดทั้งร้านล้างสต็อกทุกคันนะครับผม ทั้งในส่วนของ รถมือสองแล้วก็รถให้เช่าแล้วก็รถใหม่ทางนี้ เป็นรถซูมไลออนนะครับเป็นรถใหม่นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ 0803839789 0840483799 0991641255 และ 0968426625 นะครับ ที่สาขา4ตั้งอยู่ ติดกับสี่แยกไฟแดงเลยนะครับสี่แยกไฟแดงอำเภอลำปลายมาศนะครับเป็นสี่แยกใหญ่ใจกลางเมืองเลยนะครับเยื้องๆกับโลตัสลำปลายมาศนะครับผม ไปมาสะดวกครับ ที่นี่ก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์น รถไถรถแมคโคร6ล้อ10ล้อรถเกี่ยวรถข้าวทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาอัปเดตที่หน้าร้าน เริ่มที่คันแรกเลย คันแรก เอา LC5 ก่อนแล้วกัน LC508 คันนี้45แรงม้าเครื่องยนต์4สูบ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อย เหยียบให้สุดเหยียบคลัตช์คันนี้ก็เช็คปรับสภาพเก็บรั่วซึมเก็บสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับเช็คระบบไฟให้พร้อมเรียบร้อยสวยๆเลยคันนี้ สวยไหม
ครับ
เนาะ จัดโปรโมชั่นคันแรกของสาขา4นะครับ LC508 อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง จากราคา220,000 บาท เอาไป 195,000 บาท
195,000 บาท
อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังเดี๋ยวล้อหน้าเปลี่ยนให้ใหม่
ยางเนาะ
ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่ ยางหลังสภาพดีอยู่ สีสันสวยๆเลย อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง โอเค
เอาเมื่อกี้เห็นรถออกไป
เมื่อกี้ไปส่งมิตซู
สี่ล้อ
สี่ล้อกลาง
ขายออกแล้ว
ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณ FC จาก อำเภอ ละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับ
มารับรถไปใช้งาน นะครับ มิตซูสี่ล้อกลาง ที่อยู่สาขา4โอเค LC 508ส่งฟรี300 โล ของแถม5รายการมีให้เหมือนเดิม 195,000ไม่เอาหรอกเอา 190,000ถ้วนพอ
190,000เหลือ 190,000 บาทนะครับ
มา รอเดี๋ยวก่อน จัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีเหมือนเดิม คันนี้อีก L3408 แพ็คคู่
คันนี้
จาก แพ็คคู่นะ เอาคันละจาก 200,000 เอ้ยจาก 150,000 บาท เอาคันละ 129,000 บาทพอ
129,000
ครับอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง โอ้ยางใหม่ๆเลยคันนี้ ฝุ่น เหลือ 129,000ครับ เท่ากันครับ โอเค คันนี้ไดสตาร์ทมีปัญหา เดี๋ยวเปลี่ยนไดสตาร์ทให้ใหม่
ราคาเท่ากันเหรอครับ
เท่ากันครับ แพ็คคู่เลย แล้วเราก็มีในส่วนของรถเช่าของยันมานะครับ แล้วก็มีรถใหม่ รถใหม่ก็จะเป็นของซูมไลออนนะครับ สนใจรถใหม่รถมือสองรถเช่า มีให้ทุกแบบนะครับผม
ซูมไลออน
โฟล์คลิฟต์ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับตัวนี้ยก5 ตัน ต้องไปเช็คเครื่องนะครับ ยังไม่มีเวลาเช็คก็เลยขายตามสภาพไป จาก 120,000 บาทเอาไป 80,000 พอ เนาะ โอเค 80,000 ครับล้างสต็อกโละ
เอาไปเช็คเอง
เป็นเครื่องเบนซินเครื่องรวม บอกเลยว่าเครื่องรวม แต่ว่าพวกปั๊มพวกอะไรโอเคปกติ ยก5 ตัน
ครับ
80,000 บาท นี่แหละคันนี้แหละขายแล้ว อีซู TFR
สี่ประตูไปแล้ว
ครับ <laughs> แครี่ คันนี้จาก 40,000 เอาไป 30,000 ตามสภาพเครื่องพัง
30,000 เมื่อกี้เนาะคันตรงนี้ที่มีหลังคานะครับไปเมื่อกี้
ครับ
จบไปเท่าไหร่ครับแคนเตอร์
แล้วก็ ฮะ จบไป ต่อ 30,000
30,000
ใช่ครับคัน
เอาไปเช็คเองเนาะ
ใช่ครับ คันนั้นไม่มีเล่มแต่คันนี้มีเล่ม แล้วก็ ฮีโน่ สไลด์ยังอยู่นะครับ
สไลด์
400,000
400,000
ครับ สไลด์ฮีโน่เมกา โฟล์คลิฟโคมัสุเครื่องดีเซล ตามสภาพ เครื่องหลวมเหมือนกันเลยตัวนี้ เอาไป 40,000 ไป
40,000
เอาไปทำเครื่องเอา เครื่องเป็นเครื่องอีสุ
อันนี้ยังไม่ได้รื้อเนาะ
ยังไม่ได้รื้อครับ
ก็อยู่อย่างนี้เลย
เครื่องรวม
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นของเจ้าของที่เขา เขาไม่ได้ออกไป ก็เลยให้เขาเช่าจอด <laughs> ครับผมยังไงก็ต้องฝากด้วยนะครับทั้ง4สาขานะครับผมอัปเดต ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากนะครับอำนวยอวยพรนะครับผมฝาก ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากลโลกนี้นะครับใน โอกาส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ กราบสวัสดีปีใหม่ สำหรับ FC ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ขอให้จง พบประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีแต่สิ่งที่ดีหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต หลั่งไหลมาในครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมไม่เจ็บไม่จนครับหมานหมานเฮงเฮงรวยรับทรัพย์รับโชค ปีใหม่ปี68ที่ถึงนี้นะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ